อันนี้แกมาเต็มใจเองนะ <laughs> มาแล้วมาแล้ววันนั้นอะ อันนี้แกเต็มใจจะมาเอง
โอเค นั่งนิ่งๆแป๊บนึงนะ นี่เราจะพิการนะ1 2 3นี่เห็นไหมแป๊บเดียวเสร็จ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
จังเลย
เสร็จแล้ว
ไม่ร้องที
ไม่เจ็บพี่
ไม่เจ็บพี่เจ็บไหม เจ็บนิดเดียวเองนะ
มีขนม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
หลังอาบน้ำนะ
ไม่ได้
เช็ดแอลกอฮอล์นะเอาสำลี
เก่งจังเลยจับมือหน่อย
จับมือทำแบบนี้นะ ก็ทำแบบนี้ หน้าไปหลังนะ หมุนอย่างเงี้ยเพราะว่าเช็ดอันนี้จะให้แป้งสบู่อะไรเยอะๆออกหมดเลยเวลาอาบน้ำ ก็ข้างหลังก็อเดะไปด้านนั้น ทำแบบนี้นะ ทำเหมือนด้านหน้าเลย เพราะว่าสบู่จะติดอยู่ตรงเนี้ย อันนี้คือรักษาความสะอาดดีๆนะ เช็ดแอลกอฮอล์นิดนึงก็กดอย่างนี้นะ ก็ข้างหน้าก็กด
ให้โยโคล
แล้วก็minyak kunyit apa minyak kunyit แล้วก็เลื่อน ไปหน้าไปหลัง จะได้ไม่ทา แต่ว่าหูเยอะได้